อุ้ยฮันนาอย่าเอาข้าวทิ้งลูก น้องจะกินแต่กับอย่างเดียวไม่ได้ น้องต้องกินข้าวด้วย แล้วเมื่อไหร่น้องจะโต
บ่นอย่างอีล่าหมดน้องฮะ
อ่ะ ฮะดูดิเอาข้าวทิ้งหมดเลยอ่ะกินแต่กับอย่างเดียวเนี่ย
โอ้ยมาเอาเข้าทิ้งหมดเหรอลูก รอไอ้กำ
แล้วพี่จะทำยังไง
น้องเอาข้าวนึ่งให้อีล่ากินพอเหรอ
ข้าวเหนียวนี่นะขนาดข้าวสวยยังไม่กินเลย
มันร้องกล่อมหู้น้องอ่ะ
กินข้าวเหนียวไหม อ่ะ เฮ้ยพี่ ฮันนามันกินข้าวเหนียวด้วยอ่ะ
เห็นก็ไอ้ว่าแล้ว
Wow.
ตกหลุมรักรอบสลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารัก